อ่าวันนี้มาเที่ยวตลาดนัดวันเสาร์นะคะ มีของแปลกๆใหม่ๆนะคะ ทุกคน นะจ๊ะนี่ค่ะ นี่เดินด้านข้างนะคะ ตั้งแต่ลานจอดรถมานะคะ นี่ก็เป็น ขนมนะคะ ขนมอ่า ขนมเดือนสิบเนาะ นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าขนมลานะคะ ทุกคน นะจ๊ะนี่ขนมลานะคะ ขนมอ่าศาสตร์เดือนสิบของทางทางภาคใต้นะคะ นี่
อันนั้นกี่ไหม
เป็นขนมลาเนาะเขาจะทำแพ็คขายนะคะ นี่
หกสิบ
นี่ เขาจะห่อแบบนี้นะคะ
มีสองอย่างจ้ะ
นี่
ไอลานี่โลร้อยซี่ค่ะซึ่งนี่หลาแป้งมันโลร้อย
อ่าเขาจะขายเป็นโลนะ แต่เขาก็หยิบแพ็คหยิบแพ็คเนาะ แล้วก็ชั่งกิโล
พี่พี่ป้าพี่ป้าเอาลาครึ่งโลเนี่ย
แล้วก็ใส่ถุงนะคะ
ไอไอเนี่ยนุยท้านังพับตรงนี้ไม่ได้ใส่
นี่ นี่ ขนมลานะคะ ก็ เออเดี๋ยวก็เป็นวันส่งตายายนะคะ ส่งตายายเนาะ รับตายายไปแล้ว เดี๋ยวก็
เนี่ยเนี่ยไอเนี่ยผม
เอ่อ ส่งตายายอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ
ขาลองแล่เลยลองแล่เนี่ยขอเพิ่งพับไปตรงนี้ส่งไปนู่นพอว่าตรงเนี้ยนุย
นะจ๊ะ เนาะ ก็มีหลายอย่างนะคะทุกคน นี่
ขานั่นครึ่งโลจ้ะ
มีเป็นชุด มีข้าวเหนียวแดง นะคะ มี อ่า อ่า แป้ง อ่า อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกขนม นี่เรียกอะไรนะ ข้าวพองนะคะ เออ ข้าวพองมีหลายสีเนาะ มีแบบเค็มแล้วก็ แต่เขาจะไม่ใส่หวานเนาะ เขาจะใส่แบบเค็มนะจ๊ะ นี่ มีหลายอย่างมากเลยนะคะ อันนี้เรียกอะไรไม่รู้ นะคะ อ๋อ อันนี้เรียกไข่ปลาค่ะ นะคะ นี่ เขาทำเป็นถุงนะทุกคน ไข่ปลานะ เนาะ ทางใต้นะคะ เรียกไข่ปลานะคะ นี่ แล้วก็มี อันนี้น่าจะเป็นถ้วยฟูนะ และนี่ก็ขนมกงค่ะ นี่ข้าวเกรียบ นะจ๊ะ นี่ นี่ อาหารของอ่าวันส่งอ่าอาหารที่ว่าเขาจะไปวัดเนาะ จัดไปวัดวันส่งตายายนะคะ เป็นชุดก็มีค่ะนี่ นะคะ ก็มีข้าวพอง มี เนี่ย เป็นชุดนะคะ แล้วแต่เราจะชอบนะคะ มี อ่า เนาะ มีอ่าขนมกง ขนมนี่นะคะ นี่มีเป็นชุดเลย นะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นชุดเหมือนกัน อันนี้ก็มีเพิ่ม อ่า มีเพิ่ม อ่า อ่า แผ่น แผ่นลาด้วยนะ นะทำจากแป้งนะคะ เนาะ นี่ แล้วก็มี มีเป็นชุดนี่ค่ะนี่ เนี่ย วันส่งตายายเขาจะมีเป็นชุดนะคะ มี อ่า เหมือนคล้ายๆกับชุดสังฆทานเนาะ แต่เขาส่งให้ตายายนะจ๊ะ ส่งให้บรรพบุรุษเนาะ ก็มีปูน มีถั่ว มีใบพลู มีน้ำ มี ซีอิ๊วมีอ่า อ่า ขี้ใต้เนาะไว้จุดไฟมีธูปมีเทียน นะคะ นี่ค่ะ นี่ นะ นี่เขาจะทำเป็นชุดเนาะ นะคะ มีนี่ มีนี่ด้วย มีหอมด้วยนะทุกคน เหมือนกับทำ ทำส่งไปให้อ่าบรรพบุรุษเนาะก็มีหอมกระเทียมพริก ครบเลยเกลือ ข้าวสารนะคะหนึ่งชุดก็จะมีแบบนี้นะคะ เอ่อวันส่งตายายเนาะเขาจะจัดชุดแบบนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นแผงของอ่า อ่า อ่าขนมเนาะที่ส่งตายายเนาะที่ใกล้จะมาถึงนะคะทุกคน นะคะ ก็เรียกว่าทำอ่า ของที่ทำบุญในวันอ่าไหว้ ส่งตายายนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า นะคะ เห็นไหมเขาก็ซื้อกันเนาะ เขาซื้อเป็นชุดเลยนะไปวัดเขาก็ เอ่อไปทำทำบุญให้ตาให้ยายเนาะให้บรรพบุรุษกันนะคะ นี่ นะคะ มีหลายอย่างมากเลยอะ่ะแล้วแต่คนชอบเนาะ เขาจะมีชุดของเขาก็ทั้งชุดก็มี นะคะนี่ นี่มีหลายร้านนะแต่ร้านนี้เอ่อมีของเยอะหน่อย นะคะ นี่ เนาะ นี่เห็นไหม ก็ซื้อกันเป็นชุดๆนะจ๊ะ อันนี้ขนมอะไรอ่ะ ฮะ นี่ขนมอะไร
ขนมซาบ้า
ซาบ้านี่ขนมกงเห็นไหมมีหลายอย่างมากนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะจ๊ะ มีหลายอย่างให้เลือกเลยนะคะ
แบบนี้เขาเป็ดย่างอะมันเป็นสองร้อยว่า
เนาะนี่
เนียน
ขนมบ้าแล้วก็ขนมกง นี่ขนมบ้า นี่ขนมกง แล้วเขาก็จะจัดเป็นชุดอย่างนี้ นะคะแล้วแต่คนอ่าแล้วแต่คนซื้อเนาะ ซื้อทั้งชุดก็ได้นะคะ โอเคจ้า ขอบคุณที่รับชมนะจ้า อย่าลืมสับตะไคร้ด้วยนะคะกดให้กำลังใจด้วยจ้า